เสือให้บ่วะ ก็มีแล้วมาบ่หนู
อืม
อันนี้เนี่ยอันนี้ก็ดีในเฮือนนะเอาให้แน่นางน้อยว่ะ เมื่อก็มันก็ไข่ให้ตื่นมามันก็เมื่อ มันก็มาหอยในกระตาเนี่ย
ให้
เขา
บ่เอาไปใช้เนาะ
เราเคยลักบ่
ไผ เทิดนัด
นางใบนี่
โอ้เมียน่ะบ่เว้าแล้ว
ว่าดอกไม่เท่าสิเป็นลัก
เขาอยู่ในเทิงเขาก็ยังมาให้อยู่
เราเห็นโคมเนาะ
เห็นโคม
มันเอาได้จะได้แล้วมันเอาได้
บ่ได้ลักหังเอาโลดเนาะ
โอ้
เอาแล้วแล่นน้ำบ่ทัน
มันขึ้น ไปเฮือนไปแล้วมันเอาโลด
เออแล้วด่าบ่เวียดนะ
ให้แล้วเวียดน่ะก็ดี
บ่นะแบบว่าแล้วด่าเวียดพร้อมบ่
เออมันก็ให้แล้วเวียดญาติอันนั้นมันก็ดี
เออ
เป็นยาสูบเป็นเพียงอะไรมันญาติเอาหมู่
ญาติคืน
เออ
ด่าไปได้น่ะ
บ่ทันแล้ว
ด่าคือด่าชูข่อยอยู่บ่
ภาษาเวียดนั่นแหละมันด่า อันเวียดนั่นด่าฮะเวียดเถิดด่าเขาบ่เว้าแล้ว
อืม ด่าคือเชยบ่นะเอาของหมู่แล้วยังด่าหมู่อยู่
เออ
อืม
ตายเขาว่าเป็นไงนี่ บอกเลยเจ้าเตงก็บอกเมื่อพังบอกเถิดได้ไปยักแล้วเว้าแล้ววะ
เจ้า เวลาเจ้าไปกลางบ้านนี่มีบ่คนว่าไปเอาเด้อลูกไผ่เจ้าน่ะอยู่หั่นอยู่นี่
เออมีอะไร มาเลยเด้อมาเลยเด้อว่ะนี่ในสวนนั่นเด่นแม่บอก
เออ
เออบ่แม่นแนวโทษแม่ย่าใดพี่น้องเอ้ย
เพิ่นในโศกใกล้กัน มันกระดอกกระเดี่ยแหละมาเด้อ
กระดอกกระเดี้ย
มาเอาเด้อลูกไปเจ้านี่ว่ะบ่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 ไปตายใช่ได้ไป
แม่นบ่แพทย์
แม่น
เองว่ะ
เป็นเจ้าเจ้าสิโทษแม่ย่าบ่บัดนี้
บ่โทษเดะ
บอกมันเลยได้เมื่อยบอกเลยมันบ่พังได้
คันเกินไปหลายก็มีแต่ว่าบอก
เอาไปหรือบ่ บักแวดบักลี่ได้ทันหรือบ่ ห่าน
เออ
เขามาบ่
ขี้ลัก
เอา
นี่ทีละ
ของนั้นไปอยู่เอาอันพุยของเว้นนี่เนาะ
ไปลักปุ๋ย
ลักคุย
เออ เอาล่ออยู่
คนในบ้านนี่บ่
ทันละเนาะเออเด็กน้อยอันจะเห็นบ่อัน
ไปรุ่น
บ่เห็น
น้ำไม้แค้นคอมันน่ะเด้
โอ
บ่อาทิตย์นะจะเห็นบ่
้ คน
บักอันนั่นแหละ
ถือหน่อไม้
แม่นค่อยเอาเงินให้นะมา
คน
คนน่ะเจ้าเอาเงินให้นั่น
เออ
หาขี้ลัก
หลานเป็นตู้ป๊อกบ่
โอ้ โอ้
หลานเป็นตู้ป๊อกบ่
บักแว่น
แม่นบ่
เออ บักแว่นนั่น
ข่อยแฮงเอาเงินให้เรา15,000มื้อน่ะ
แม่น
ว่าจะขายหน่อไม้ให้ข่อยแล้วข่อยโอ้ข่อยว่า บ่เอาบ่เอาข่อยว่า
เห็นเรานำทางเนาะ
บักแว่นนั่นแหละเออ
เออ
เบาลีเลยเอาเงินให้เราเราอยากขายหน่อไม้ให้ก็เลยบ่เอาดอกหน่อไม้น่ะก็เลยเอาเงินให้เราซื่อๆ
เออ เออ ไปใช้ไผก็บ่เอา บ่ไว้ไว้นะหันเสื่องนะหันบ่ ห่านนาน นาน เป็นผัดหลอกผัดลบมันก็ไปเสื่องอยู่ป่า
อืม
อืม
เฮือดดีๆมันก็ขึ้นแบบเนี้ยบักเถิดเลยนะ
คนในหมู่บ้านนี่บ่
ร้านใหญ่ปอกอันนั้นแหละ
แม่นหลานมาทับป๊อกเราอยู่กับไผบ่ทับป๊อกบัดอยู่ผู้เดียวแล้วบัดนี้
อย่าง
แล้วก็อยู่ผู้เดียวนะหันแล้วก็ลูกเต้าละเด็กอยู่ในเฮือนอ้อมทางนั้นก็มีลูกเรา
อยู่ไสแม่เฒ่าปอกบ่ บ่ได้อยู่ไสแม่เฒ่าปอก
แม่เฒ่าเฮาไปถ่ายเด
เพื่อนหน้าข้างโรงเรียน้เด้
ข้างโรงเรียน
อือ
ทางโรงเรียนเก่านะ
แม่เฒ่าเฮาไปถ่ายในโฮมลำไยนี่เด้
แม่เฒ่าปอกบ่นั่นน่ะ
เออ
เออ
เออหลานเราที่ว่าอยู่นำเราผู้เดียวตะกี้เห็นบ่
เอออันนั่นแหละ
แม่น
โอ้ โต
บักนั่นแหละ
เกือบเป็นโทษเนาะแต่เฮาเนาะ
โอ้ตัวให้หยังน่ะ
เกือบเป็นโทษ
อย่าไปเลาะเด้อแถวน่ะ
เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเราเป็นแนวนั้นเนาะ
แม่น
อื
โอ้ตะกี้เบาดีเอาเงินให้เราหลายเติบได้เนาะไปมอบให้เรา
ม
ฮะ
เนาะ
ให้ไม่ทับปอก
ตะกี้ก็ได้ให้แม่เฒ่าปอกนั่นแหล้ว
ให้เขามายั่งดอก
หมอนั่นเอาเนาะ
แม่เฒ่าปอกบ่ได้กิน
ว่าดอก
เออบักนั่นเอาไปเบิดเลย
เออ
เราบ่ได้แพ้ได้เราผู้เฒ่า
อืม
เอาให้เราก็บ่ได้กิน มีแต่ลูกหลานเราเอาเขาไปให้กินเอง ให้เราเขาบ่ได้ให้เงินเราได้
เออ
คันให้เราบ่แพ้บักอันนั้นได้
แม่เฒ่าปอก
คนติดยาเนาะไม่เท่า
ให้
คนติดยาหลายเนาะ
ติดยาอะไร
สร้างเป็นอะไรนี่เนาะ
แม่น
เขาก็มดยันยังมดยันบักเปลี่ยนเขาหาแล้วงัวก็ได้
บักเปลี่ยน
เลี้ยงงัวรับจ้างเออ เป็นข้อ
เปลี่ยนใช้แบบไดบัด
บักเปลี่ยนคอยนี่เลย มันไปอยู่บ้านนาทึงคนเนี้ยนี่
เออ
เราเมียอยู่บ้านนาทึง
ลูกชายบ่
ลูกพ่อนี่แหละ
เออแล้วเบิดแบบใดบัดนี้เอาเมียหลายคน
อ้าว มาแล้วมดมาได้ขายมันไปนำเขาแนวนี้แหละ
ไปนำเมียนี่บ่
เขาจับไปคุกแล้วก็ขายแหละงัว
บ่ไง
เงียกงัวรับจ้าง
ไปคือลานไปเท่าปอกนี่นะเนาะ
เออไปแบบนี้แหละไปน้ำโมนั่นนี่แหละพ่อกันหลายคนไปเลย
โอ้
ไปแล้วมัน
ไปคือลานแม่เฒ่าปอก
พูดเลย เออ
เบิดหลายโตเติบเจ้ากันเนาะ
อ้าวงัวแปดโตจนเบิดเลย มันเห็น
แล้วเอาเมียแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ไปเลย บ้านนาทึงเลย
เอาเมียอยู่บ้านนาเทิง
เออ
บ่แม่นไอ้เทิดก็สิไปเวียนแล้วบ่จักตะกี้
ใช่
แม่นเฒ่า
ก่อนเราไปนาเทิง
เปลี่ยนนะ เวียนกับบอยู่เขาไม่ให้อยู่นะ
ตอนนี้กลับมาปกติแล้วบ่
เออ
ใคร
อันผู้ชื่อปอกนี่
ผู้ถึงปอกในใส
ชื่อใคร
หลาน
เออ
เออ
ป้องไงบอกเปลี่ยนนะบ่
เออแม่น
มาก็มาบัดมันมามันมาบัดเมื่อแล้วพอก็บ่ได้ให้มาลิ้นน้ำมันนี่ได้เราให้เมื่อเด้ ให้เมื่ออยู่คนน้ำเขา
เออ
อยู่น้ำลูกน้ำเมียเนาะ
ให้ยากับตัวนี้ว่าง่ายซะเนาะ
โอ้ยจักแหละ
บางคนก็ยาได้
ยอมเนาะไม่เท่าเรื่องไปเลยเนาะ
ยอม ยอม
ฮะ
ฮะ ฮะ
พ่อเฒ่าว่าง
พูดได้เห็นเราขี่รถสีขาวหันเกี่ยว ควมนะ
ลูกน้องเราบ่
เห็นบ่คันสีขาว
เห็นเลาะหัวเพิ่นบ่
เออ
รถอีจัง
เห็นอยู่
รถจักรบ่
รู้จักแหน่เนาะ
ตานั่นแล้ว เมียบอกเถิดไปวนไปสอแล้ว
เออได้ยินอยู่ชื่อเราเว้านะ
เมียเถิดเว้านะ
เออ
เอออย่าเล่าอย่าเล่า
เอออย่าเนาะ
แม่นลาดตระเวนหาพ่อแพทย์บ่จัก
ฮะ
พ่อแพทย์ไปเปิดเผยความลับเรา
<laughs> บ่ดอก
เราก็บ่ได้คนบ่ได้แข็งแรงบ่ได้บ่
ใคร
เท่านั้นนะ
เราสิเป็นหยังเถ่านะ
อืม
เราก็หันมั่งแหละ
เออ
มันไปหาสอหาวนเรา
อย่าไปสอนแล้วสินะ
แล้วอะไรนี้ จากเพื่อนเรา เมียบอกเถิด
เราไหลหนีเลยเลย
เออผู้อันเรามาส่งมื้อนั้นบ่
เออ เออ
ผู้นั่นแหละ
อันนี้รถสีขาวเราแหลนเขาแบบนี้
เออ
เท่านั่นแหละ ไปสอเพื่อนเราแล้วเอานี้
ลูกน้องเราเนาะ
เขาไปเพื่อนเราแล้วให้แล้วด่า แล้วมาสอก็ได้เราอ่ะ
อืม
วางวางแล้ววางอยู่ในเฮือนเราหาให้ตี
อืม
ให้แน่เข้าว่ะบอกกูบ่มีเขาให้เราว่ะ แน่เขานำเรา
บ่แม่นแนวเนาะแม่เฒ่าเนาะ
โอ้ เทิดเขามันอันนี้ก็ไข่ดอกมันบอกบ่พังเลยแล้วตัวเองก็
หน้าดำแบบนี้ไม่ครับ มาใกล้ตัววัดก็บ่ได้
ยันแต่มันไปหาเห็ดนั่นนั่นนี่แหละเมียมันนั่นแหละ เขามีแต่เฉพาะมันเขาก็ให้อยู่อยู่ดอก
เบิ่งตัววัดบ่
ในบ้านก็ดี มันเกินละ เมียมันพิลึกแล้ว
บ่มานำจังมือบ่มานำตัวว่าบ่มา
บ่มาแล้วมาเฮาสองคน เออมันเกินเนาะ
โอ้ย
เอ้ย
เมียมันเกินแล้ว
เกินมนุษย์ล่ะ แนวใดก็บ่เลี้ยงเนาะหลานคนใหม่นี่
โอ้โห บ่เลี้ยงนะตัวเองได้ ถ้าเขากุ้มเขาใครอยู่นั่นบอกคือเขาเลี้ยงน้อยๆนี่เขากุ้มได้
เออ เฮ็ดได้ซะหลานเนาะเฮ็ดได้ซะหลานเจ้าสิบ่เลี้ยงเฮ็ดได้ซะ
แม่นอยู่หลาน หลานก็ดี
โย
เขากะกุ้มเขาใครหรอบ่
พ่อแม่เขาชั่วแล้วบัดหลานบัดสิบ่เลี้ยงเอาเฮ็ดได้
เจ้าจังเอา
ข่อยเอาข่อยว่าคนอยู่น้ำกันนอนน้ำกันนี่แนวใดก็มานหมู่
ไดซะ
แท้แหละ
มากาไก่ก็ยังมาน
บ่กินยาคุมเด้
แท้แหละหืดยาเจ้าบ่กินปันนี่ เนาะ
แม่นแล้ว
กระทืนกันคู่คืนเพิ่นว่า
ไปเถิดยิ้มได้กันหมู่ว่าพื้นๆเนาะ
<laughs>
เออ
บอกมันอยู่ได้บักเถิดบอกเขาก็บอกมันอยู่
แล้ว เจ้าก็บอกอยู่ว่า
นี่นะเด้อบักเถิดบอกก็บ่ฟังว่าอะไรก็บ่ฟังพามันเมื่อได้เถิด มันไอ้นี่มันเงินค้ำก็ยังบ่มีเสียให้เขาเลย อลี
เจ้าของนาเดี๋ยวนี้จนใกล้บ่ได้เจ้าของนาเลย้
โอ อลี
ใกล้เถียง
หาลี่
แล้ว
กันบ่ได้
อยู่ตามร่มไม้บ่
เราก็อยู่ตามห่มตามไม้แล้วเราเว้า
รับละล่ออยู่แล้วอะ
เราก็เว่าอยู่ว่าให้หนีอยู่ปะเราวะ
ให้นี้อยู่มาบ่พังบ่นี้ คมเฮงขนาด
ให้ มื้อนั้นเราบอกให้เมื่ออยู่เฮือนเราบ่จักเฮ็ดเมื่ออยู่เฮือน
เราก็เว้าไปวิทปากเราแหละเราก็ได้
อยาก ให้วิทย์จากเถียงแล้วเด้
เราก็อย่าวิทจากเถียง ก็ยังไปสออยู่ในเถียงเราอยู่
เมื่ออยู่เฮือนจะมันไล่มา
เขา
แล้วมันไล่เมื่อ
ไล่หนี เขาก็ไล่หนีว่าให้เมื่อนำทางไปผลไปจากทางไปเขาว่าไป ยังไปตามทางเขาว่า พามันไปไปทางใดก็ไปเขาว่า
อึ้งเลยบ่พอน้องแพทย์
อึ้งเลยข้อย
ก็สิไปนะเทิงก็ไปบ่ได้บัดนี้เอ้า
ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยหาวนอน
ไปทางใด
อึ้งเนาะ
อึ้งเลยเมื่อได้ยินเรื่องนี้ จักสิว่าจั่งใด
จักแนวแก่เนาะ
นี่
แก้บ่ได้เด้
คันเป็นแถวเนี่ยเฮาอุกแฮงใดอุกบ่อนใดอุกบ่อนไล่ก็บ่ไปแล้วมันนั่งอยู่หั่นนะ
จักแนวแก่ล่ะ นั่งหัน
ให้คือกันแล้วข้อยก็ได้แบบนี้
เอาตรงๆให้
ท้องมากอะ
พวกนี้นี่ให้เขาฆ่าตัวตายเขาบ่ฆ่าเด้อพวกนี้
มันอยู่ธรรมชาติ
โอ้ไผสิให้ฆ่าตัวตายจักเทื่อเว้าอีหลีก็ได้
เขาบริขาร
ให้ฆ่าตัวตายบ่ฆ่าตัวตายมันบ่แม่นว่าให้ฆ่าตัวตายวันนั้นได้บ่แม่นเฮาเอาให้เขาฆ่าได้แปลว่า
เพราะมันอัน
ในคำเว้าเนาะ แบบให้ฆ่าจ้างให้ฆ่าก็บ่ฆ่าเพราะว่าเป็นหยังมันเขาแพงกันดมกันชุดๆอยู่หั่น
มันบอกเลย ก็สมก็ยังใครแน่นั่นมันบ่สมมาตี
เขาแพงกันได
เห็นบ่บางอย่างเนี่ยเขาบอกอยู่
บางเทื่อนี่
บอกเถิดก็บ่พัง
ได้มีได้หยังก็ ลวกสู่ผัวกินเมียก็ได้
กินแล้วว่ากินนะบัดอันนี่นะ
ลวกหมี่ลวกหยังพากันกินบัดนี้ เออ
ว่ามันนั่นได้อันนี้มันก็ไปแล้วมีเงินให้มันกว่า
เฮาว่า หากเว้ากันไดเว้าบักเว้าหยัง
สมปิเลย
กูมึงเนาะ
หากแต่กูมึงหากแต่ว่าแพงกันเด้ เออเฮาว่า
บอกมันบอกอันนี้เลย บอกเถิดก็ได้
เป็นอโลเนาะเป็นอโลของเราเนาะ
ว่าโลกก็อยู่น้ำหมกล้มใครแน่ อยู่น้ำโมบ่ล้มมันตี
มีแต่พยายามบอกเราหั้นแหล้วเจ้าก็ได้บอกลูกหั้นแหละ
บอกมันก็ซื่อ
บอกว่าจะสร้างความวุ่นวายหั้นแหล้ว
ๆบอกให้นี่มัน
อยู่นำบ้านนำเมืองก็ในเมื่อเราบ่มีทางไปแล้วเด้
เขาจักแน่ก็บอก
ให้อยู่พาลูกพาเมียอยู่จับเจือหั้นแหละ
เจ้าแฮงบอกแล้วเนาะแม่เฒ่า
โอ้ยบอกมันก็บ่ฟัง มันบ่เอาหูใส่ซะ
จักหน่อยบ่มีบ่อนอยู่ได้ว่าซั่นก็บอกไปแหละเขาไล่หนีเด้ลูกเอ้ยว่า
บอกว่ามีบอลอยู่นั่นนั่นเดี๋ยวนี้เขาบ่ได้อยู่ได้เขาสั่งมาซับแต่ซี่ได้บอกเธอ
เว้าอ่อนเอา
มันก็ซื่อๆอยู่เลย
ในเมื่อใช้ไม้แข็งบ่ได้ต้องใช้ไม้อ่อนเด้
บอกก็ซื่อๆอยู่เลย คนคือกันมันเพราะว่า
เออ
คือมันก็ต่างคือเพราะว่า
อืม
อันนี้เราอันยามได้ก็คือกันยามได้ก็คือกันอยู่
บ่จักคือเว้าเจ้าเนาะ
โอ้ไม่จักนะเว้าแล้ว คือกันก็อยู่น้ำบ้านน้ำเมืองก็ถือใครแน่ อันนี้โอ้ย บอกว่ามันสิพัง เห็นบ่เมียก็วางหัน อย่าเด้อเตงว่า หาเห็ดเร็วๆเรื่อยๆเด้อไม่ยิ่งไม่หยา ตัวมันไม่ลูกไม่เต่าอุ้ยเจ้าบริกุ้มเขาเด้อ เขาบริสอเด้อมันว่ะ เงินขอหาได้ปานนี้มื้อหนึ่ง3-4 แสนว่ะ
เอามาแต่ไสน่ะ
เมียเพิ่นนะ เอาหาใหญ่มาดอกมดแดงอิหยังไปหั่นละ หาไปหั่นละ
ถือมัดหนึ่งสลบไปก็
ได้ รับจ้างรับบายไปหั่นละได้
เปิดโทรแพทย์เด้
เงินน่ะเขาได้
หัดดีดซื่อๆเด้
มันน่ะเงินน่ะมันได้อยู่
นี่
หามันบ่ยัง
หนึ่งนาทีนี่
อืม
มาหังบ่ยังหั่นได้อยู่มันก็บ่ยัง
จำบ่แพทย์เป็นมือ
เงินน่ะ
กว่าเนาะโทรแพทย์
มันน่ะ ได้มันก็บ่ยังเงินหาอยู่ได้อยู่ หางมันบ่ยังนั่น
แบบว่าหาได้เพื่อไปเฮ็ดอย่างเดียวนะเนาะ
เออนั่นแหละ อยู่ในนั่นแหละมันอยู่ได้จังสัตว์เลย มันนี่ไปอยู่น้ำโมก็บ่ล้มนะมันนี่เขาเสียอยู่ เป็นนั่นนะ
อืมแล้วสิเอาพื้นมาเฮ็ดหยัง
มัน เมื่อดัง มาก็มึงมึงมังมังแล้วเมีย
เออ
บ่ได้โกกบ่มันนี่นะ
ให้เจ้าขนาดบ่
บ่ได้โกกบ่มันเมียนะ
มานี่โอ้เราก็เสียงดังอยู่หั่นแล้ว
โอ้ยเว้าอยู่หั้นแหล้ว
เขา
เนาะ
เสียงดัง
ด่าแต่เฮาสิเว้า
อืม
ด่าบักคุยบักเคี้ยว
เปลี่ยนชื่อให้เบิดเว้าอยู่
ซื้อมี ไปตอนนี่นะ
เออ อย่าให้หัวมันเงินนะเอาให้แล้วมันไปทางอื่น
เจ้าว่าไปทางอื่นแล้วบ่กันเนาะหั่น
เอาโก้ย
ถ้าเอาเงินให้เลาไปเฮ็ดหยังหั้นน่ะ
ก็ซื้อกินทางอื่นนั่นแหละคือมันเคยไปนะ
ซื้อหยังคิดว่าเอ้า ซื้อหยังคิดว่า
หาซื้อเห็ดซื้อยายังมันเอาไปแหละตามมันเคยกินนั่นแหละ
ซื้อยาบ้านี่บ่
เคยตามมันเคยกินนั่นแหละ
เออ
หามันไปอยู่ดอก
ລາວວ່າລາວຊິຢ່າເດ້ຊະ.
ໂອ້ຍ ຢ່າຢູ່ເລື້ອຍ.
ຫາກບໍ່ຢ່າ.
ຊິຢ່າແລ້ວ ຢາມັນບໍ່ມີເງິນ.
ຖ້າມີນີ້ແມ່ນທຶນອີກ.
ຢາມັນບໍ່ມີເງິນ ມັນຢາເລີຍ.
ຈະໄປເຊື່ອຄົນຈັ່ງຊັ້ນບໍ່?
ໂອ້ຍ ມັນມີເງິນ ມັນກໍໄປທາງໃໝ່ເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ ລາວບໍ່ໄດ້ເວົ້າຊື່ນັ້ນ ລາວຊິໄປຊື້ແປ້ງນົວ ຊື້ແນວນັ້ນແນວນີ້.
ມັນກໍເວົ້າແກ້ໄປຈັ່ງຊັ້ນແລ້ວ.
ບັດພໍຊິເອົາໃຫ້ ເອົາໃຫ້ແລ້ວ ແປ້ງນົວຍັງບໍ່ມີ
ເອົາໃຫ້ແລ້ວ ມັນກໍໄປທາງໃໝ່ແລ້ວ ມັນໄປຊື້ຫຍັງແປ້ງນົວ. ມັນກໍບໍ່ຊື້ແຫຼະ.
ຄັນວ່າໝາກພິກກໍມີແລ້ວນະ.
ພິກກໍມີແລ້ວ.
ເອົາໝາກພິກກິນ ໝາກພິກລຸງເງິນ. ພິກລຸງເງິນນຳບໍ່ນະ.
ລາວກໍປູກກັນເດ້.
ລຸງເງິນນັ້ນ
ບໍ່ເທີດກໍປູກ ອັນໄດ້ຍິນອັນພໍ່ລຸງນັ້ນເວົ້າວ່າ ອັນນີ້ກໍມັນໄດ້ປູກ
ລາວແຖວນັ້ນລາວເວົ້າ ລາວໃຫ້ບັກເທີດປູກ. ພໍໄດ້ຂາຍຊື້ຢາສອກຢາສູບ ລາວເວົ້າ.
ກໍໃຈດີເຕີພໍ່ລຸງນະເນາະ ໃຈດີ.
ມັນຫາກບໍ່ເປັນຕາສະແຕກນຳເຂົາ.
ໄມ້ມິ້ວລາວກໍເຮັດຖ່ານເຮັດຫຍັງ ພາກັນຂາຍ ມີຫຍັງ
ຂາຍ ຂາຍມັນກໍບໍ່ໄດ້ສົນ.
ຂາຍແລ້ວກໍໃຫ້ລາວຢູ່ບໍ່?
ມັນກໍບໍ່ໄດ້ສົນວ່າຊິໃຫ້ລາວ ມັນກໍກິນໃສ່ແຕ່ປາກມັນ.
ມັນກໍບໍ່ເປັນແລ້ວເນາະ.
ໄມ້ ໄມ້ເຂົານາເຂົາໄດ້ບາດນີ້
ໃຫ້ພໍລາວດີໃຈແດ່
ເຂົາແຕ່ໃສ່ນ້ຳມັນຫັ້ນກັບຕັດເທົ່ານັ້ນ.
ໃຫ້ລາວດີໃຈແດ່ ຄ່າເຮັດໄຮ່ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາ ເຮັດພື້ນເຮັດຫຍັງ
ມັນ
ລາວກໍດີແຫຼະ ມີຫຍັງລາວກໍເອົາໃຫ້.
ຮີບຫາຢາໃຫ້ມັນ ແລ້ວມັນກໍໄປທາງໃໝ່ເລີຍ.
ຄົນເຮົາ
ເອົາເປັນວ່າເອົາ ຜູ້ໃດອີກແລ້ວ ເອົາເງິນໃຫ້ອີກແລ້ວວະ ບໍ່ຈັກແລ້ວເຂົາວ່າ. ຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ເຂົາວ່າ.
ຜິດຢູ່ເດ້ ເອົາເງິນໃຫ້
ເອົາແລ້ວ ມັນກໍບອກແລ້ວແຫຼະ ໃຜເອົາເງິນໃຫ້ເຂົາວ່າ ຜູ້ນັ້ນແຫຼະເອົາໃຫ້ ຜູ້ນີ້ແຫຼະເອົາໃຫ້ເຂົາວ່າ.
ໂຢ
ຜິດແລ້ວບັດນີ້ ຜູ້ເອົາເງິນໃຫ້ນະ. ເຫັນບໍ່ ບັກເທີດເອົາໃຫ້ເງິນ 3-4 ແສນ ໄປໃສເບິດລະ ບໍ່ເຫັນອັນຮອດທິດຊະ.
ຈັກໜ້ອຍວ່າ ພໍ່ນ້ອງແຝດນ້ອຍລະໃຫ້ເງິນມາຊື້ຢາພຸ້ນເນາະ.
ເວນ ເສຍຫາຍຂ້ອຍ.
ແທ້ໝູ່ເວົ້າໃຫ້ໄປຊື້ເປັບຊີກິນ.
ໃຫ້ແປ້ງນອກແປ້ງນົວອີຫຍັງຫັ້ນແຫຼະ ເຂົາວ່າ. ເຮົາບໍ່ຊື້ໄດ້ນັ້ນນະ. ມັນຫ້າມບໍ່ຢູ່ເດ້ພວກນີ້.
ບໍ່ແມ່ນແນວເນາະ.
ຊື້ເຄື່ອງສຳອາງ ຊື້ນີ້
ເຄື່ອງສຳອອກສຳອາງມັນກໍເວົ້າໄປແຫຼະ ເຄື່ອງສຳອາງມັນກໍເກັບເອົາຂອງເຂົາ
ເພື່ອຢາກໄດ້ເງິນໄປຊື້ໂຕນີ້ເນາະ.
ມັນຕົວະໄປຈັ່ງຊັ້ນ
ຕົວະເອົາ
ມັນຕົວະໄປແນວນັ້ນແຫຼະ ເງິນ
ທຳໂຕໃຫ້ໜ້າສົງສານນະ ເວົ້າງ່າຍໆຊະ.
ເຫັນເງິນນະມັນກໍໄປທາງໃໝ່ແລ້ວບາດ.
ຖ້າວ່າຢາກໃຫ້ລາວດີນີ້ ຊື້ແນວກິນໃຫ້ລາວດີກວ່າ
ເນາະ. ແຕ່ວ່າເຮົາມີໝີ່ມີຫຍັງໃຫ້ມັນລະຢາ ເຮົາຢາກໃຫ້
ເອົາເຂົ້າເອົາຫຍັງໃຫ້ລາວລະຢາ.
ຄັນວ່າເປັນໂຕເງິນໂຕນັ້ນລະຢາ ບໍ່ໄດ້ກິນດອກ.
ບໍ່ເປັນຕາເນາະ.
ໂອ້ຍ ຄັນເປັນໂຕເງິນນະ ເຂົ້າຫັ້ນກໍແບບມັນຫຼາຍກໍບໍ່ໄດ້ອີກໄດ໋ ເຂົ້າກໍໄດ້.
ເຮັດໄດ
ເອົາຫຼາຍມັນກໍເຂົ້າເຫ່ຍແລ້ວບາດນີ້.
ຂາຍເນາະ.
ເຂົ້າຫຼາຍ
ມີຫຼາຍກໍມາຫຼາຍບໍ່ ອັນນີ້ນັ້ນລຸງເງິນເວົ້ານະ.
ມາຖິ້ມມາປະຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ເນົ່າຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ໂຕ
ທັງເນົ່າທັງເຫ່ຍ ທັງມັນສຳມະພິມັນເຮັດແລ້ວ.
ເອົາໃຫ້ເພິ່ນ 2 ໂລມື້ນັ້ນນະ ໄວ້ເພິ່ນບໍ່ມີເຂົ້າຈັກເມັດເພິ່ນວ່າ ກໍເລີຍ
ມັນຖອກນ້ຳມັນເດ້.
ເອີ
ເອີ
ເອີ ຈັກຊິວ່າພຽງໃດ.
ນີ້ເນາະ.
ແຕ່ຊິທຸກແຮງຫວຽດມັນທຸກຂຶ້ນເນາະ ເອົາໂທດໃຜບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ຫວຽດມັນຫາກະມາເດ້ ມັນກໍໄດ້ມາບໍ່ໄດ້ເຫິງໜຶ່ງໄດ໋ ມັນກໍດີ ທັນຮອດປີຊ່ຳນີ້. ແລ່ນໄປຈັບເອົາໂລດ ເກັບເອົາ ເກັບເອົາ ຂະໜົມອີ່ຫຍັງ.
ແຕ່ແພ້ຫວຽດແຮງເນາະ.
ຢ່າ ຢ່າກໍບໍ່ຢ່າ.
ເອີ
ເມຍເທີດເຮັດ
ແນວດຶງຮ້ານລົງປິດ ບັດລາວມາເນາະ.
ເມຍເທີດເຮັດ ໂອ້ຍ ຄູ່ມື້ນີ້ ໂອ້ຍ
ຂ້າຖ້າເອົາເງິນມາໃຫ້ນີ້ເນາະ.
ຄູ່ມື້ນີ້ ມັນເວົ້ານີ້ໄດ໋ ເມຍບັກເທີດມັນເວົ້າ ເຈົ້ານາຍນີ້ເຂົາເອົາມາໃຫ້ອີກ ມັນວ່າ ເງິນນີ້
ນຸ້ມນີ້ຄືເນື້ອຜູ້ຍິງ
ບໍ່ໄດ້ເຫິງວ່າ
ແລ້ວເນາະ.
ເງິນນີ້ວ່າ ເຈົ້ານາຍເຂົາເອົາມາໃຫ້ອີກວ່າ ມັນເວົ້ານະ.
ບໍ່ໄດ້ຄືກັນເດ້.
ໃຜຊິໃຫ້ໂຕຄັນເຮັດແບບນັ້ນເນາະ.
ເອີ ເອົາມາໃຫ້ລະ ເອົາມາໃຫ້ໂຕຊື້ນັ້ນນະ. ຫາເງິນມັນງ່າຍເນາະ ທຸກແທ້ໆ ຜູ້ຫາກໍດີ.
ແມ່ນ.
ເອີ ອີ່ຫຼີແຫຼະ ເຂົາຖາມຕິດຕໍ່ໜໍ່ເນື່ອງອີ່ຫຼີແຫຼະ.
ແພດ
ຜູ້ນັ້ນໃຫ້ ຜູ້ນີ້ໃຫ້ ເຮົາວ່າ.
ບໍ່ໄດ້ແບບນີ້ເນາະ.
ເອີ ບໍ່ເປັນຕາໃຫ້.
ຢ່າເອົາຄວາມສົງສານມານັ້ນໄດ໋ເນາະ.
ຫ້າມເອົາເງິນໃຫ້.
ແມ່ນຢູ່ດອກ ສົງສານ.
ຫ້າມເອົາເງິນໃຫ້.
ສົງສານມັນ ມັນພໍບໍ່ໄດ້ສົງສານໃຜໄດ້ບາດນີ້ ມັນອັນ
ຊື້ໝີ່ຊື້ຫຍັງໃຫ້ກິນ ເຂົ້າສານອາຫານແຫ້ງໄຄຢູ່ເນາະ.
ເອີ ມັນລະເບີດ.
ອ້າວ ເວົ້າງ່າຍໆ ຖ້າຢາກໃຫ້ລາວເມາະໆແມະໆຢູ່ແລ້ວບໍ່ເອົາເງິນໃຫ້ເນາະ. ຈັກໜ້ອຍຊິ
ມັນຫາກິນເອງກໍເລື່ອງຂອງມັນນະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໃຫ້ມັນ.
ເອີ ຖ້າເອົາເງິນໃຫ້
ພວກໃດພວກນັ້ນ ເພາະວ່າເນາະ ເອົາໃຫ້ໃຜຕົ້ນສົງສານມັນ ບາດນີ້ມັນບໍ່ໄດ້ສົງສານມັນ ມັນພາຫາອາລະວາດໝູ່.
ພໍ່ລູກແພດເດີ.
ຢ່າໄດ້ບໍ່ບອດເລີຍ ເຈົ້າຢ່າໃຈອ່ອນໄດ້ບາດ.
10 ພັນ 20 ພັນກໍຊິໄດ້ໄວ້ໄດ້ເນາະລຸງ. ເອີ 10 ພັນ 20 ພັນກໍແພງມ້ຽນຊິໄດ້.
ເພິ່ນຈະຂໍນຳຄົນລະແສນ.
ເອີ ໂອ້ຍ ແມ່ນນັ້ນແຫຼະ ຫົວແຫຼມມັນນະ.
ແລ້ວບໍ່ໃຫ້.
ຢ່າໂລດ.
ເອົາໃບຄວາຍໃຫ້ຫວາ.
ຂໍເທົ່າໃດກໍຢ່າໃຫ້.
ໃບຄວາຍນີ້
ບໍ່ໃຫ້ຈັກດີ້ບາດນີ້ເນາະ.
ບໍ່ໃຫ້ບາດ.
ຢ່າໃຫ້.
ຢ່າໃຫ້ເດີພໍ່ນ້ອງແພດ.
ມັນຢາກໃຫ້ກິນແລ້ວກໍຕົ້ມຂະໜົມເນາະ.
ເອີ 4 ພັນ 5 ພັນ ເຮົາຢາກໃຫ້ແຫຼະ.
ຈັກໜ້ອຍຊິເປັນໂທດຊ້ຳ.
ເອີ ໃຫ້ຢ່າ.
ຢ່າ ຢ່າ ແບບນີ້ເນາະ.
ເຈດຕະນາເຮົາດີຢູ່ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່າລາວຊິເອົາໄປຊື້ຫຍັງເນາະ.
ລາວຊິໄປຊື້ຕົວດຽວແລ້ວ
ຄືມັນເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ຢາກຊື້ນັ້ນຊື້ນີ້.
ເມົາແລ້ວຊິໂວຍວາຍເນາະ ໄປສ້າງຄວາມເດືອດຮ້ອນຕໍ່ຄົນອື່ນ.
ເຫັນບໍ່ ເຂົາຈະເອົາເງິນໃຫ້ ຫ້ວຍ ເຮົາໃຫ້ໜ້ອຍ ມັນພັດວ່າ ມັນໄປເວົ້າກາງບ້ານພຸ້ນ ເອົາໃຫ້ໜ້ອຍໂພດ.
ເຈົ້າຂອງເຕົາຖ່ານຈົນອັດຕູ້ໄວ້ດຽວນີ້ເນາະ.
ເອົາອັດແລ້ວມັນກໍດີ ມັນກໍຢ້ານເດ້ ເຂົ້າເຮືອນມັນ
ຈັບໄປໂລດ ມັນຫຍັງກໍໄດ້ເນາະ.
ເອົາ ຈະໄດ້ຫຍັງມັນເອົາ ເປັນຫົນທາງມັນແຫຼະ ທ່ຽວແຫຼະ.
ໝາລາວຫຼາຍແທ້ເດ້ ຂ້ອຍຍັງ
ເອົາ ມັນຜູກໄວ້ ມັນໃສ່ກະແຈໄວ້ ຄັນມັນບໍ່ໃສ່ກະແຈ ມັນປ່ອຍແຂ້ງຄົນຂາດຢູ່ດອກ.
ໃຜພົວພັນລະແມ່ນໄປຫຍຸ້ງຕະຫຼອດເນາະ.
ເອົ້າ ເຂົາໄປອີ່ຕົ້ນສົງສານ ຢ່າໃຫ້ກິນ ອີຫຍັງກໍຢ່າໃຫ້ກິນ.
ຄັນແມ່ນໃຫ້ກິນເທື່ອໜຶ່ງນະໄປຢູ່ຫັ້ນ.
ໄປຢູ່ຫັ້ນ ທ່ຽວຢູ່ຫັ້ນ.
ໃຄແນ່ແຕ່ລາວບໍ່ຈັກບ້ານເນາະ. ໃຄແນ່ແຕ່ບໍ່ຈັກບ້ານເນາະ.
ຈະໄດ້ຫຍັງມາເຂົ້າໄປເອົາຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ຫ້າມເອົາເມືອປ່ອຍຢູ່ເຮືອນເຮຍບອດ.
ເຫັນບໍ່ ມັນລາວກໍມານຳ.
ເຫັນວ່າສາມໜຸ່ມໄດ້ກິນເຂົ້າໃນເຮືອນເຮືອນຕີ.
ເຫັນບໍ່ ລາວນຳນະ. ໂອ້ ອັນນັ້ນແຫຼະ ຢາກໄດ້ຫຍັງມັນເກັບເອົາ ໂທລະສັບມັນຍາດນຳເດັກນ້ອຍຫັ້ນນະ ນຳລູກເຂົານະ ເມຍເທີດນະໄປຍາດເອົາ ເຂົາຍາດເອົາ. ມັນລະເປັນຫົນທາງມັນເຂົ້າ ບາດນີ້ອັດໄວ້ມັນກໍບິນຂຶ້ນ ບໍ່ໄດ້ຢ້ານໂຄມເຂົາເລີຍໄດ໋.
ເປັນທາງຊ່ຳອັນ
ໂອ້
ຜີປອບເນາະ.
ຜີປອບ ໂອ້ ທ່ຽວເຂົ້າຢູ່ຫັ້ນ
ທ່ຽວກິນຢູ່ຫັ້ນ.
ໄອ້ຢາ
ຈະໄດ້ອັນນັ້ນກໍຢາກໄດ້ ອັນນີ້ກໍຢາກໄດ້ ມັນໄປຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ອຶ້ງບໍ່ ບໍ່ບອດ?
ເຫັນບໍ່ ອັນຍ່າງເລິກໆໆໆ ໃກ້ເຮືອນຂ້ອຍນະ.
ໄປ
ຄັນມັນຢູ່ທຳມະດາ ມັນກໍ ຄັນມັນບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ.
ຖ້າກິນແລ້ວເປັນໂລດເນາະ.
ໂອ້ຍ ຄືກັນກັບອັນນີ້ແຫຼະ ເມຍເທີດນີ້ແຫຼະ.
ມີແຕ່ວ່າພະຍາຍາມຢ່າເອົາເງິນເອົາຄຳໃຫ້ລາວ.
ໂອ້ໂຫ
ຢູ່ມາເມາະແມະໆຂອງລາວ.
ຫົວປູມື ຈຳຫົວປູມືງູກັບບ່າອັນນີ້ນະ.
ເມຍບໍ່ເປັນຕາ ຫາບອກກໍບໍ່ຟັງເລີຍໄດ້ຊະ.
ໄປໃຊ້ເລັບນະ.
ເອົາ
ຂຸດ
ເລັບ
ເປັນແບບນີ້ເນາະ.
ຊ່ຳບໍ່ຈ່ອຍເລັບກະ ອໍ ເລັບປີຄາດ ບໍ່ມີຂ້ອຍ.
ແນວເວົ້າແນວວ່າມັນ
ຈົບຄລິບແລ້ວນະເນາະ. ມັນເຫິງລະ.
ແມ່ນໆ ມານັ່ງຄຸຍນັ່ງລົມກັບແມ່ຍ່າເພິ່ນ.
ແມ່ນ.
ເມື່ອຍເນາະ.
ເລື່ອງລູກ.